โอ้ยใหญ่โลกว่า โอ้โหโลกว่าแล้วตัวนี้ ว่าทำไมดึงตื้อๆโอเคมาแล้วแต้มแรก ดึงตื้อๆเลย โอ้ย นู่นครับนะ ลองเต็มหมดเลย โอ้ ก็สวัสดีนะทุกคนนะ เย็นแล้วครับวันนี้ออกมายิงปลา เพิ่งขึ้นมาได้สักพักก็ล่องกันฝั่งนู้นโอ้โห ล่องกันเต็มหมดเลย แต่อยู่ฝั่งนู้นเลยนะไกลเลยอ่ะ ฝั่งนี้ไม่ล่องเลยแต่ล่องฝั่งนู้น มาเดี๋ยวผมจะขึ้นปืนเลยแล้วกัน เพื่อจะมีสิทธิ์โดน เต็มเลยนะฝั่งนู้น เหลืองหมดเลย นู่นล่องอยู่ฝั่งนู้นกัน เป็นแถวเลยอ่ะ โอ้ไกลอ่ะ ต้องไปฝั่งนู้นอ่ะ แต่ปลามันล่องฝั่งนู้นครับวันนี้ เดี๋ยวผมรอดูสักพักเผื่อมันจะย้อนมาใกล้ๆนะ ถ้ามีจังหวะก็จะยิงครับ ฝั่งนู้น หันหน้า หันหน้า อยู่ฝั่งนู้นนะ ตัวเล็กเนี่ย ไม่ค่อยใหญ่ หันหน้าให้ตัวครับ โดน โดนแล้วโอ้ยโดนครับโดนแล้ว โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับนะตัวนี้ ใหญ่ ดึงแรงอยู่ ใหญ่เลย ดึงแรงอยู่นะตัวนี้ เห็นขาวๆเอง ยิงตัดศอกลึกมากเลยนะกว่าจะโดน ติดอะไรอ่ะ ใหญ่นะตัวนี้ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยแรงแรง ติดอะไรอ่ะ ไม่ยอมขึ้นนะตัวใหญ่นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดึงตื้อมากเลยตัวเนี้ยโดนตรงไหนเนี่ย โอ้โหใหญ่โลกว่า โอ้โหโลกว่าแล้วตัวนี้ ว่าทำไมดึงตื้อๆโอเคมาแล้วแต้มแรก ดึงตื้อๆเลย ว่าทำไมดึงไม่ค่อยจะมา ตัวใหญ่นี่เอง นี้ผลของการรอนานนะ ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวนะขอเคลียร์ปลา ไป มาแล้ว โอ้ เห็นในน้ำแค่ขาวๆเอง โลกว่าครับตัวนี้ ดู นี่ โอ้โห อุ้ย นี่ครับนะแต้มแรก มาแล้ว ไม่อยู่ นี่ครับ นี่กันนะแต้มแรก มาเลย เดี๋ยวผมขอเคลียร์ปลานะแล้วลุยต่อเลย มันเริ่มจะมืดแล้ว เจอยิงท่ายากสักหน่อย ไม่ถึง ไม่ถึง ไกลจัด ไกลไม่พออยู่น้ำลึกอีก ฝั่งนู้นเลยนะ เอาโดน เฮ้ย อย่าบอกโดนนะ รู้สึกมันโดนอยู่นะ เอาโดนจริงด้วย เอาโดนนะเนี่ย เฮ้ย โดนเฉยเลย เอาโดนจริงด้วยครับนะ เดี๋ยวขอสาวเลยแล้วกัน เอาติดอะไรแล้ว ติดแล้วฮะ โอ้ไม่น่าปล่อยเลยมันพันแล้ว ติดอะไรไม่รู้ฮะ ปลาไปพันไปแล้ว มาแล้ว โอ้ยขาดแน่นอนเลยถ้าดูอย่างเงี้ย เกาะครับนะ สรุปก็ขาดไปนะเพราะว่า ผมลงไปเอาแล้วนะแต่ น้ำลึกจัด น้ำลึกเกือบ10 กว่าเมตรนะไม่ไหว ก็เลยต้องดึงขาดเอานะเสียดายมากครับปลาตัวนี้ ใหญ่ด้วยนะ ไปครับนะเดี๋ยวเราไป ลุยต่อดีกว่า ครับนะวันนี้ก็ จะมาซ้ำอีกวันนะ <laughs> เมื่อวานได้ไปตัวนึง แล้วก็ลูกดอกขาดไปตัวนึง เสียดายลูกดอกครับ วันนี้น่าจะมาผมน่าจะมาได้เช้าเกินนะเพราะว่า ยังไม่ค่อยมีร่องกันเลย เดี๋ยวลองต้องรอดูช่วง บ่ายๆดูครับ ก็น่าจะไปตรงต้นนู่นตรงกอไผ่นี่ ว่าวันเมื่อวานผมยิงอยู่ฝั่งนู้น น่ารอบนี้น่าจะไปเฝ้าตรงกอไผ่เพราะว่ามันร่องตรงใต้กอไผ่นั่น ร่องเยอะมากเลยครับ โอเคครับมาติดตามรอรับดูกันนะ จะเจอไหมครับ อ้าวได้กี่ตัวแล้ว โอ้ทางมาลำบาก ได้ไหม ได้กี่ตัวแล้ว
ได้ตัวนี้ตัว
ตรงไหน
ไปขึ้นฝั่งนู้นขึ้นมาเมื่อกี้ยิงตรงนั้น ไกลที่ไหน เทียบเกือบหมด
ยิงไปกี่ทีละ
ยิงสองที
อ๋อ ยิงไปสองทีละ
มันอยู่ลึกมันดำๆฝั่งนู้น ตัวใกล้ๆยิงไปไม่
เหนียวเลย
30 กว่าเมตร เชือกเห็นสามสีกว่า
แทบจะหมดเลยใช่ไหม โดน เฮ้ย เจอ ขึ้นปืนให้หน่อยดิ ขึ้นปืนให้หน่อย ยังอยู่เลยกลุ่มนะกลุ่มยังอยู่เลย ขึ้นยัง เดี๋ยว เดี๋ยวยังอยู่ยังอยู่กำลังมาแล้วกำลังมา ขึ้นยังไงวะ เล็งยังไงยิงเลยนะ ไม่ค่อยโตตัวเนี้ย ตัวโตยิงตัวนะ ยิงเลยไหมอ่ะ ไม่ค่อยโตอ่ะ ลมพัดเห็นแค่ลางๆไง ขึ้นมาเข้ามา3ตัวนะ พอยิงไปอีก2ตัวมันวิ่งขึ้นข้างหน้ามานี่ นี่เจอกู อยู่น้ำลึกอะ ยิงแล้วมั้ย เห็นแค่ขาวเลย อุ๊ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ไกลอะ อุ๊ย ไม่โดน ไม่โดน ตัวใหญ่ มีตัวน้อยตรงนี้ อุ้ย เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตัวใหม่ก่อน เข้ามาหลายตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังอยู่เลย ตัวใหญ่ยังอยู่เลย ยังอยู่ยังอยู่ เชือกปล่อยไปเยอะเกิน โอ้ลมพัดแล้ว มองไม่ค่อยเห็นแล้ว ลมพัดแล้วอ่ะ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว ไม่กล้าดึงเชือกอ่ะถ้าดึงมันตื่นแน่นอนอ่ะ ขอเก็บปลาครับคน เก็บปลาแล้วนะฮะ น่าจะไม่อยู่แล้วนะ ปลาวงแตก ยิงไป2ที <laughs> ยิงไม่โดนอ่ะยิงปืนศูนย์แล้วก็มายิงเล็งรางของเพื่อนผม ไม่โดน ใช้โตหรือเปล่าไม่รู้นะ พอได้ทอดเลยฮะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่เกินไป นี่ ก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะ <laughs> หนูว่าขี้เหร่อยู่ โอเคครับนะแต้มแรกมาแล้ววันนี้ ใช้ปลาเกลือ เดี๋ยวขอเคลียร์ปลานะ แล้วก็จะเฝ้าต่อแล้วกัน ได้ไซส์นี้สัก10ตัวก็กลับบ้านละ ยิงข้ามทวีป ไม่ยอมมา ทำเป็นฉลาด ตัวนี้กลุ่มนี้ใหญ่อยู่นะ ล่องไปล่องมาอยู่ได้ไม่ยอมมาสักที ฮะ ลูกตก <laughs> แดดไม่ออกแล้วมั้งมันลมนิ่งมากเลยโอ้โห